ไวท์เอ็กซ์เพรสสนับสนุนโดย ชาขาวผสมสมุนไพรตราไวท์เนเจอร์ โทร 0888743600 ชาขาวผสมสมุนไพรตราไวท์เนเจอร์ ปกติราคา 800 บาท ลดเหลือ 720 บาท พิเศษถ้าโทรมาตอนนี้ ซื้อขนาด 60 ซอง 2 กล่อง ปกติราคา 1,600 บาท ลดเหลือ 1,200 บาท แถมชาขาวผสมสมุนไพรตราไวท์เนเจอร์ ขนาด 10 ซอง 1 กล่องฟรีทันที สินค้าจัดส่งฟรีทั่วประเทศวันนี้ โทร 0888743600
กลับเข้าสู่รายการของเรานะครับในช่วงนี้ White Expert ครับเราจะมาพูดคุยกับผู้เชี่ยวชาญในเรื่องของการแนะนำวิธีการดูแลสุขภาพให้กับคุณผู้ชมด้วยวิธีธรรมชาติ ซึ่งวันนี้นะครับเราคงจะ เรียกได้ว่าเลี่ยงไม่ได้เลยนะครับกับปัญหาที่คนไทยกำลังเผชิญกันอยู่นั่นก็คือโรคภัยไข้เจ็บต่างๆ และอีกหนึ่งโรคนะครับที่ต้องบอกว่าน่าตกใจแล้วก็น่ากลัวนะครับนั่นก็คือโรคไขมันในเส้นเลือดสูง ส่งผลทำให้หัวใจของคุณนั้นนะครับขาดเลือดนั่นเองนะครับแล้วก็ที่สำคัญกลายเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตกันต้องเข้าออกโรงพยาบาลที่สำคัญคนใกล้ตัวก็ต้องรับภาระหน้าที่ในการที่จะต้องดูแลคุณอยู่ด้วยนั่นเองนะครับวันนี้เรามีวิธีดูแลป้องกันกันได้ง่ายๆนะครับด้วยการดื่มเครื่องดื่มสมุนไพรนั่นก็คือชาขาวนั่นเองแต่ผู้ที่จะให้รายละเอียดที่ดีนะครับให้ข้อมูลสาระอันครบถ้วนต้องพูดคุยกับท่านนี้ครับผู้เชี่ยวชาญเครื่องดื่มสมุนไพรชาขาวคุณสุวลีเกียรติกรันสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พบกับพี่สุวลีเป็นประจำนะครับก็จะนำข้อมูลสาระดีๆนะครับที่เป็นประโยชน์ให้กับคุณผู้ชมได้ดูแลสุขภาพกัน
ค่ะ
ด้วยวิธีธรรมชาติ
ค่ะ
วันนี้ต้องบอกว่าคนไทยน่ากลัวแล้วก็น่าตกใจมากครับกับโรคภัยไข้เจ็บที่เป็นอยู่
ค่ะ
โดยเฉพาะเด็กนะฮะตั้งแต่อายุ 15 เนี่ยเพราะว่าเด็กๆเนี่ยมีเรียกว่ามีความเสี่ยงในเรื่องของการเป็นโรคเบาหวานโรคหัวใจขาดเลือดเพราะว่าการรับประทานขนมขบเคี้ยว
ค่ะ ค่ะ
ทานอยู่ตลอดเวลาเลยทำการบ้านไปพักกลางวันก็ทานแต่ขนมขบเคี้ยวเนี่ยฮะ
เดี๋ยวนี้ยิ่งมีร้านสะดวกซื้อเนี่ยขนมมีเต็มไปหมดเลย
ฮะ
เด็กเนี่ยพอเข้าไปในร้านสะดวกซื้อปั๊บเนี่ยก็หยิบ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 เป็นถุงแล้วก็ถ้าหากว่าที่บ้านเข้มงวดเวลาการทานเขาก็คือ
ใช่ครับ ครับ
หลังจากทานข้าวแล้วทานได้หนึ่งห่อ
ฮะ
เนี่ยก็จะไม่ค่อยเป็นไรแต่มันจะไม่อย่างนั้นพ่อแม่ก็มัวแต่ทำงาน
ครับ ฮะ
ลูกๆก็อยู่หน้าทีวีหรือว่า
จะทำยังไงก็ได้ให้ลูกเนี่ยไม่ดื้อไม่ซนเงียบนั่งทำการบ้านดูทีวีไป
ค่ะ ใช่ ให้เงียบนั่ง ดูทีวีทำกันบ้านเล่นเกมในคอมพิวเตอร์กินไปเพลิน
ครับ ขนมไปเพลินเลย
ค่ะ
นะครับแล้วเด็กๆเดี๋ยวนี้ฮะที่ต้องบอกว่าการรับประทานขนมขบเคี้ยวเนี่ยถ้าทานเป็นเวลาอย่างที่พี่สุวลีบอกก็คงจะไม่เท่าไหร่
ค่ะ
แต่เดี๋ยวนี้ฮะเด็กๆเบื่ออาหารไม่ทานอาหารให้ครบ5หมู่ทานขนมขบเคี้ยวแทนอาหารหลักๆ
เพราะทานขนมมันอร่อยไงคะ แล้วขนมก็มีแต่แป้งมีแต่ไขมันมีน้ำตาล
ครับ ฮะ ครับ
ก็มีแค่เนี้ยอย่างอื่นก็ไม่มีพอทานอร่อยปั๊บเนี่ยเขาทานอาหารซึ่งเป็นอาหารปกติประจำวันเนี่ยเขาก็จะเบื่อละไม่ทาน
ฮะ ครับ เดี๋ยวนี้ต้องบอกว่าน่าตกใจนะครับสำหรับสถิติของเด็กไทยที่มีอายุตั้งแต่ 15 ปีขึ้นไปเนี่ยกลายเป็นโรคอ้วน
ค่ะ ค่ะเด็กไทยเป็นโรคอ้วนเยอะมาก
นะฮะ ครับแล้วก็ส่งผลทำให้เป็นโรคอะไรนะฮะไขมันอุดตันในเส้นเลือด
ค่ะ
นะครับแล้วก็กลายเป็นโรคเบาหวาน
ค่ะ
ถ้าเป็นผู้ใหญ่เนี่ยก็จะกลายเป็นอัมพฤกษ์อัมพาต
ค่ะ
นะครับตรงนี้ครับเรามีวิธีการในการดูแลสุขภาพด้วยเครื่องดื่มสมุนไพรได้ยังไงบ้างครับ
เครื่องดื่มสมุนไพรจริงๆสมุนไพรไทยเนี่ยมีหลายชนิดมาก
ฮะ
แล้วก็มีหลายอย่างที่สามารถช่วยลดไขมันในเส้นเลือดได้ บางครั้งเราอาจจะไม่ต้องมาทานเป็นชาได้ด้วยซ้ำคือถ้าคุณมีเวลาเข้าตลาดไปเนี่ยคุณก็ไปซื้อพืชผักสมุนไพร
ครับ ฮะ ครับ
อย่างเช่นคนไทยโบราณเนี่ยทานน้ำพริก
ครับ
มันก็จะมีผักต่างๆที่จะไว้ทานกับน้ำพริกเนี่ยผักพวกนั้นเนี่ย ล้วนแล้วแต่ช่วยลด คอเลสเตอรอลได้
อืม
แต่ทีเนี้ยเราจะไม่มีเวลาอย่างนั้นนะสิ
ครับใช่ฮะ
พอเราไม่มีเวลาอย่างนั้นเราใช้ชีวิตแบบสังคมเมืองเนี่ย
คือตอนนี้เนี่ยสังคมเมืองโดยส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นอะไรที่ รวบรัดเสร็จสรรพ
ค่ะ
ในถ้วยเดียวจานเดียว
ใช่แม้กระทั่งคุณไปซื้อเนี่ยบางทีมันก็มีในซูเปอร์มาร์เก็ตหรือว่าที่ไหนเนี่ยมันอาจจะมีผักลวกผักอะไรขายให้คุณ
ครับครับ อือฮึอือฮึ
คุณจะมั่นใจได้ยังไงว่าเขาล้างสะอาด
ครับ โอ้แล้วแบบว่าบางทีเนี่ยอาหาร
ไม่มีสารตกค้างค่ะ
อาหารแช่แข็งครับพี่สุวลีฮะ
ค่ะ
ถูกฟรีซมาเป็นระยะเวลาที่ไม่รู้ว่าจะนานมากน้อยแค่ไหนอ่ะ
ใช่แล้วก็ไม่รู้ว่าอาจจะมีแมลงหรือว่าสัตว์พาหะอะไรจะนำเชื้อโรคมาปล่อยลงอาหารหรือเปล่า
อืม ครับ ครับ
มันจะดีกว่าไหมถ้าหากว่าเรามาดื่มชาเพื่อสุขภาพ
ชาจริงๆแล้วเนี่ยมันก็มีอยู่หลายประเภทด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นชาเขียวชาขาวชาดำชาอูหลงนะครับหรือว่าชาอีกหลายๆประเภทนะครับที่อาจจะไม่ได้หยิบยกขึ้นมานะครับเขาบอกว่าคุณศัลยาคงสมบูรณ์เวชนะครับผู้เชี่ยวชาญด้านโภชนาบำบัดให้ความรู้นะครับเรื่องของชาเนี่ยไว้อย่างน่าสนใจเลยนะฮะในหนังสืออาหารต้านวัยต้านโรค
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าข้อมูลเนี่ยฮะชาทุกชนิดที่กล่าวมาเนี่ยมีสารต้านอนุมูลอิสระพี่สุรีพูดอยู่บ่อยๆ
ค่ะ
นะครับที่มันจะเข้าไปช่วยยับยั้งสารอันก่อให้เกิดโรคมะเร็งภายในร่างกายของเราเนี่ยได้เป็นอย่างดีเลย
ค่ะ แล้วมันบางทีมันก็จะมีบางอย่างซึ่งทำให้ร่างกายสามารถขับเอาโลหะหนักที่
ครับ
ปนอยู่ในร่างกายเนี่ยออกมาได้ง่ายเอาสารพิษต่างๆเนี่ยขับออกมาเหมือนกับการดีท็อกซ์ค่ะ
อืม ครับซึ่งรายงานการวิจัยนะครับจากองค์กรอาหารและเกษตรของสหรัฐอเมริกานะครับพบว่าการดื่มชาวันละ5ถ้วยเนี่ยเรียกได้ว่ามันจะช่วยลดคอเลสเตอรอลได้ดีนะฮะ
ค่ะ LDL เนี่ยก็จะเป็นคอเลสเตอรอลที่ไม่ดีในร่างกาย
ครับ
ในร่างกายเราจะมีไขมันอยู่2ประเภท
อืม
คือ HDL เนี่ยจะเป็นไขมันที่ดี
อืม
ไอ้ตัวเนี่ยมันจะไปสร้างเซลล์สมองสร้างเซลล์ที่จะเกิดใหม่
ครับ
แต่ LDL เนี่ยมันจะเป็นไขมันที่ไปขุดเจาะอยู่ในหลอดเลือดเราทำให้หลอดเลือดเราเนี่ยตีบตันค่ะไอ้ตัวนี้เป็นตัวไม่ดี
อืม
นี่การดื่มชาเนี่ยมีผลงานวิจัยจากอเมริกาเอ่ยไม่เพียงแต่อเมริกานะไม่ว่าจะเป็น
ครับ
จีนหรือว่าญี่ปุ่นหรือว่าอังกฤษเองเนี่ยเขาก็มีผลงานวิจัยออกมาว่าเขาสามารถ
ครับ
ลด LDL ก็คือไขมันไม่ดีเนี่ยให้ลดลงไปได้
อือฮึ
แล้วถ้าหากว่าเราดื่มชาเป็นประจำเนี่ยถ้าเราไปตรวจเลือดแล้วเนี่ย
อือฮึ อืม
LDL ลดไตรกลีเซอไรด์ลด